สวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอต้อนรับเข้าสู่ JoJo Foliage Plants นะครับก็เป็นช่องหนึ่งนะครับที่ก็สำหรับเพื่อนๆที่หลงไหลในการเลี้ยงต้นไม้นะครับหรือ ยังหาชื่อที่ถูกต้องไม่ได้นะครับก็ยังไงก็เข้ามา รับฟังนะครับรับชมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับก็ความรู้จริงๆถ้าเราศึกษาไปเรื่อยๆเนาะก็มีการพัฒนาความรู้มากขึ้นนะครับยังไงก็ต่อยอดองค์ความรู้ได้นะครับมันไม่มีสิ่งที่ผิดไม่มีสิ่งที่ถูกนะครับการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับอย่างน้อยก็ได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับหรือประยุกต์ใช้ความรู้ให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็อย่างน้อยก็คิดว่าช่องของผมเนี่ยอย่างน้อยก็จุดประกายการ หลงรักนะครับการนำต้นไม้มาเลี้ยงมากขึ้นนะครับหรือการใส่ใจดูแลต้นไม้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับอย่างไรก็คาดหวังเป็นเช่นนั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือคาดหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจต้นไม้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าโอเคก็มองเขาเป็นเพียงสิ่งหนึ่งนะครับก็ทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับแต่อย่างน้อยเรามองว่าต้นไม้เขาก็มีชีวิตนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราดูแลเขาดีสิ่งที่เขาให้คืนกลับมาก็คือความสวยงามการเจริญเติบโตนะครับหรือบางท่านก็มองว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตของท่านได้นะครับทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆหลายคนเริ่มมาตั้งคำถามเยอะขึ้นแล้วนะครับคนที่ไม่มีพื้นความรู้มาเลยนะครับหรือเปลี่ยนสายธุรกิจมาเลยนะครับเช่นแบบเลี้ยงสัตว์มาก่อนนะครับกับการมาเลี้ยงต้นไม้นะครับหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอยู่ๆก็มาเลี้ยงต้นไม้ก็เริ่มมีความสงสัยนะครับมากขึ้นแล้วก็มาถามมากขึ้นว่าพี่โจ้คะ ทำไมต้นไม้บางต้นนะครับถึงเลี้ยงในห้องนอนได้ทำไมบางต้นถึงเลี้ยงในห้องนอนไม่ได้ นะครับฟังคุณแม่มาเสมอคุณแม่บอกว่าตอนเด็กๆบอกเลยว่าอย่าวางต้นไม้ไว้ในห้องนอนเพราะว่าจะทำให้เสียชีวิตได้เอ๊ะจริงหรือเปล่านะครับ บางคำถามก็ถามบอกว่าพี่โจคะแล้วการสังเคราะห์แสงของพืชทำไมต้องพูดถึงการสังเคราะห์แสงทำไมเลี้ยงกลางแดดไม่ได้เลยเหรอทำไมบางต้นต้องเลี้ยงในที่ร่มทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นหรือบางคนก็ถามว่าแล้วไม้ด่างเนี่ยมันมีสีเขียวกับสีขาวและสีขาวเนี่ยมันสังเคราะห์แสงได้หรือเปล่านะครับก็เกิดคำถามเกิดขึ้นเอ๊ะทำไมส่วนสีขาวมันจึงเกิดการใบไหม้ได้ง่ายขึ้นได้มากกว่าสีเขียวเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะไม้ด่างในปัจจุบันนะครับมันด่างได้ยังไงนะครับหรือพืชที่ตัดต่อพันธุกรรมนะครับเขาทำกันยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือบางคนก็ถามว่าแล้ววิธีการในการขยายพันธุ์พืชแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทำยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับก็หลายๆท่านเริ่มสนใจมากขึ้นนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแหล่งเรียนรู้นะครับที่มีประโยชน์แล้วก็ที่มีคุณภาพนะครับซึ่งก็จะเป็นแหล่งที่สามารถที่จะสอนให้ความรู้นะครับในเชิงลึกนะครับแก่ผู้ที่สนใจรับความรู้ตรงนี้โดยตรงในด้านพืชโดยตรงเลยนะครับนั่นก็คือภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่ง ที่นี่ก็จะเปิดสอนทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับ แล้วก็วิชาที่เรียนส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักไปทางด้านต้นไม้ทางด้านพืชโดยเฉพาะ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับพืชนะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เพื่อนๆถามคำถามผมมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไม พืชไปไว้ในห้องนอนนะครับ บางต้นต้องไว้กลางแจ้งไว้นอกบ้าน เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็จะเป็นวิชาวิชาหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นสรีรวิทยาของพืช เพื่อนๆจะได้รู้แล้วว่า เอ๊ะ พืชปกติเขาหายใจยังไง เขาคายน้ำเป็นยังไง เขาสังเคราะห์แสงเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือสภาพแวดล้อมในการปลูกเลี้ยงนะครับ พืชก็ตอบสนองยังไงที่บอกว่าเขาเหมาะสมที่เจริญเติบโตในที่แบบนั้นนะครับ บางคนบอกพืชที่อยู่กลางทะเลทราย เอาไปไว้ในห้องนอน เอาไปไว้กลางแจ้ง หรือรดน้ำเยอะๆ กลไกภายในของพืชนะครับ วิชานี้ก็จะสอนเรื่องนั้นนะครับ หรือบางท่านก็ถามมาแล้วว่า เอ๊ะพี่ แล้วปกติเวลาพืชเขา เจริญเติบโตเนี่ยทำไมพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่มันจึงเติบโตต่างกันทำไมบางชนิดมีข้อมีปล้องยาวชัดเจนนะครับ เกิดอะไรขึ้นภายในของพืชกันแน่นะครับ หรือมันมีอะไรที่มันบ่งบอก หรือมันขยายตัวได้ยังไง มันโตได้ยังไงบ้าง หรือทำไมตัดยอดแตกข้างนะครับ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับเซลล์ภายในของพืช และก็สรีรวิทยาภายในของพืชนั่นเองนะครับ เซลล์ของพืชนะครับมันก็มีการเจริญเติบโตเหมือนเซลล์ร่างกายมนุษย์นี่แหละนะครับ บางคนบอกอยากรู้ข้างใน ยกตัวอย่างเช่นผมนะครับ ด้านภายในของผมก็มีตับไตไส้พุง มีหัวใจน้อยๆนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกันเขาก็มีเซลล์ข้างในนะครับ มีอวัยวะต่างๆภายในของพืชนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีกระบวนการภายในที่ทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน plant anatomy นะครับ ศึกษากายวิภาคของพืชโดยเฉพาะ เจาะลึกเข้าไปในเซลล์เลยว่าในเซลล์แต่ละเซลล์เป็นยังไงบ้างนะครับ ในท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหารเป็นยังไงนะครับ หรือกระทั่ง รงควัตถุนะครับในการสังเคราะห์แสงของพืชอยู่ตรงไหน หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้นะครับตรงนี้นะครับ จริงๆที่ภาควิชานี้ก็ไม่ได้สอนเฉพาะเพียงแค่วิชาเหล่านี้เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาของพืช หรืออาจจะเป็นวิชาเขาเรียกว่าเป็นวิชาสันฐานวิทยา เหมือนเวลาผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะพูดลักษณะของใบของขอบใบนะครับ การจัดเรียงตัวของใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสันฐานวิทยาคือมองลักษณะภายนอกของพืชนะครับ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถแยกชนิด แยกความแตกต่างของพืชได้อย่างง่ายขึ้น นะครับ ว่าเอ๊ะหลักการดูเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการประยุกต์ในการทำงานด้านอื่นๆ เช่น ไปในแง่ของทางเภสัชพฤกษศาสตร์นะครับ ไปดูตัวยาภายในพืช การปรับปรุงสายพันธุ์พืชนะครับ การตัดต่อพันธุกรรมพืชเป็นยังไงนะครับ รวมถึงการเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศของพืชนะครับ พืชมีส่วนช่วยไงในระบบนิเวศ หรือระบบนิเวศนั้นๆมีพืชชนิดใดอยู่บ้างนะครับ อีกวิชาหนึ่งที่น่าสนใจอันนี้ขอแนะนำเลยก็คืออนุกรมวิธานพืชหรือ plant taxonomy ซึ่งตัวนี้ที่พูดก่อนหน้านี้ว่าแบบอยู่ใน Family หรือวง Araceae นะครับ อยู่ใน genus หรือสกุล Philodendron genus Monstera นะครับ genus Homalomena เอ๊ะเคยเกิดคำถามไหมครับว่าทำไมPhilodendron Homalomena นะครับ ก็คือพวก Philodendron เนาะพวกกลุ่มเสน่ห์จันทร์กลุ่ม Philodendron กลุ่ม Epipremnum ทำไมถึงอยู่ในวง Araceae นะครับทำไมไม่อยู่ในวงของพวกขิงข่าทำไมถึงต้องแยกออกจากกันแยกออกจากกันด้วยวิธีไหนนะครับหรือตัวอย่างที่ผมเอามาโชว์ที่เป็นแบบตัวอย่างแห้งๆทำไมถึงต้องเก็บอนุรักษ์ไว้เพราะอะไรนะครับเวลานักพฤกษศาสตร์เขาบอกว่าเขาไปค้นพบเดินทางค้นหาต้นไม้ทั่วโลกเนี่ยเขาต้องมีหลักฐานในการค้นพบนะครับซึ่งเพื่อนๆจะดูจากคลิปนี้ได้ก็มีการเดินทางสำรวจไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับไปหาต้นไม้ชนิดใหม่โดยเฉพาะตัวนี้เลยที่โชว์ตรงนี้ รู้สึกเอะใจใช่ไหมครับเพื่อนๆหลายคนก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็นักพฤกษศาสตร์ของที่นี่แหละครับที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้มีการระบุชนิดของพืชชนิดนี้นะครับตัวนี้เลยได้รับการตีพิมพ์ล่าสุดเลยนะครับซึ่งก็นี่แหละครับหน้าที่ของนักพฤกษศาสตร์ในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆนักอนุกรมวิธานพืชนะครับคอยสำรวจคอยแยกแยะคอยระบุชนิดนะครับให้เป็น มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ป้องกันการสับสนของเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็จริงๆมีหลากหลายวิชาเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นวิชาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยสนใจก็คือวาดรูปนะครับของตัวอย่างพืชสังเกตดูว่าจริงๆสังเกตว่าภาพถ่ายก็มีและทำไมถึงต้องวาดมีการสเก็ตภาพออกมานะครับข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับทำไมถึงเขาถึงต้องใช้วิธีการนี้ทำไมการถ่ายภาพอย่างเดียวไม่สามารถที่จะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างได้นะครับก็ต้องไปเรียนรู้เอานะครับตรงนี้ซึ่งใครที่สนใจนะครับมีลูกมีหลานนะครับก็ผมว่า น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ได้เรียนจบแล้วปุ๊บแล้วคุณก็เข้าป่าอย่างเดียวนะครับคุณเรียนไปปุ๊บคุณเป็นอะไรได้บ้างเช่นคุณสามารถต่อปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไปเป็นอาจารย์คุณไปเป็นนักวิจัยหรือคุณสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับแหล่งใดๆก็ได้นะครับที่เขามีต้นไม้อยู่เช่นศูนย์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อศูนย์พฤกษศาสตร์นะครับหรือไปในภาคธุรกิจเลยที่มีการ เขาเรียกทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้ขายต้นไม้ค้าส่งออกต้นไม้คุณสามารถที่จะนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ได้หรือคุณสามารถที่จะเป็นนักอนุกรมวิธานนะครับคุณสามารถที่จะศึกษาสำรวจพันไม้ใหม่ๆซึ่งทั่วโลกตอนนี้ก็ยังมีพันไม้ที่ยังไม่สามารถระบุชนิดได้จริงๆเป็นได้หลายๆอย่างเลยเหมือนผมตอนนี้เองผมก็เรียนด้านนี้มาเหมือนกันนะครับก็สามารถใช้ประยุกต์ใช้ความรู้ในการที่จะสื่อสารนะครับแล้วก็คอยตอบคำถามเพื่อนๆในการแยกแยะความแตกต่างของต้นไม้นะครับและการระบุชนิดที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆได้อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านอยู่ตอนนี้นะครับภาควิทยาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ได้มีการเปิดกว้างทางการศึกษามากขึ้นนะครับก็มีระบบเขาเรียกเป็นระบบ TCAS นะครับซึ่งระบบนี้ก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็อีกช่องทางหนึ่งในการที่จะให้เพื่อนๆที่สนใจทางด้านพฤกษศาสตร์จริงๆเข้ามาสมัครได้นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดผมแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าจดไม่ทันหรือ capture ไม่ทันคุณก็สามารถไปดูรายละเอียดใน detail ที่ระบุในช่องของช่องนี้ได้นะครับก็จะมีลิงก์ให้นะครับแล้วก็รวมถึงเบอร์โทรนะเบอร์โทรตามนี้เลยสามารถโทรไปสอบถามได้นะครับในเวลาราชการนะครับถามดูนะว่าเรียนเป็นยังไงนะครับหลักเกณฑ์การสอบเข้าเป็นยังไงบ้างนะครับหรือสงสัยก็โทรสอบถามได้นะครับผมว่าอย่างน้อยก็เป็นความรู้นะครับแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ผมยืนยันได้เลยนะครับก็ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งผมเชื่อว่าคุณได้ใช้ความรู้ที่เรียนในภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับยังไงก็ลองดูนะครับสนใจกันยังไงก็ติดต่อสอบถามกันไปได้เลยตามรายละเอียดด้านล่างนะครับก็วันนี้นะพบเจอกับพืชของเราในอีกชนิดหนึ่งกันเลยละกันนะครับ นะครับต้นนี้เลยนะครับต้นนี้ก็คือ Philodendron campii นะครับบางคนเรียก Philodendron campii นะครับถ้าเกิดคุณไป search ดูนะครับใน เป็นพวกเว็บออนไลน์นะครับขายของออนไลน์ต่างๆของเมืองนอกนะครับเขาอาจจะใช้คำว่า Philodendron Lynette นะครับ Philodendron Lynette นะครับหรือบางที่ก็ไปเจอเขาใช้คำว่า bird's nest นะครับก็คือเหมือนคล้ายๆ bird's nest เขาเปรียบเทียบเหมือนรังนกนะครับต้องบอกก่อนว่าพืชการจัดรูปทรงของใบนะครับการจัดเรียงตัวของใบนะครับก็คือเป็นการที่จะระบุชนิดของพืชได้เช่นกันนะครับซึ่งแยกแยะความแตกต่างแหละนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับซึ่งเจ้า Philodendron campii เนี่ยตัวนี้คือการจัดเรียงตัวของใบเขาค่อนข้างคล้ายๆรังนกเขาพูดง่ายว่าใบสามารถแตกออกนะครับแตกออกเป็นในแนวรัศมีนะครับแตกทุกทิศทุกทางเลยนะครับแล้วก็ทรงพุ่มก็จะเป็นแบบ อย่างนี้นะครับแตกซ้ายแตกขวาแตกรอบทิศทางนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆรัศมีของวงกลมนะครับเป็นวงกลมนะครับแล้วก็แตกจากตรงกลางไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันเดี๋ยวให้ดูอีกทีทีหลังนะครับก็บางคนก็อาจจะสับสนแหละนะครับถ้าเกิดคนที่มือใหม่นะครับที่เพิ่งถอยต้นไม้มานะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจที่ผมเพิ่งถอยมาเนาะพอดีเจอพอดีเลยก็เลยถอยมาแต่ว่ามาทำคลิปก่อนดีกว่าเนาะเพราะถ้าโตกว่านี้ในใบจะใหญ่มากนะครับแล้วก็ด้วยลักษณะของใบทีมว่าก็ ฝรั่งนะครับต่างประเทศก็ยังมีการ ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดเลยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคือไปถึงก่อนหน้านี้โทษทีก่อนหน้านี้ก็คือเขายังไม่สามารถจะระบุได้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาเป็นพันธุ์แท้หรือพันธุ์ผสมยังไงบ้างนะครับบางคนบอกจริงๆแล้วเนี่ยเป็นน่าจะเป็นพันธุ์ผสมนะครับก่อนหน้านี้เลยนะหลายปีแล้วเขาบอกว่าจริงๆมันมีลักษณะคล้ายๆพืช2ชนิดนะครับก็คือชนิดแรกเลยก็คือจะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกใบจะยาวๆลีๆประมาณนี้แหละนะครับยาวเรียวๆแบบนี้คล้ายๆ Philodendron ตัวหนึ่งนะครับก็คือเขาบอกเป็น Philodendron ชื่อ Elaphoglossioides นะครับ Philodendron elaphoglossioides ซึ่งตัวนี้เนี่ยหายากมากนะครับในป่าตอนนี้เนี่ยคือแทบจะหาแบบแทบไม่ได้เลยนะครับซึ่งผมเจอตัวอย่างพืชมาอันนี้ที่เขานักพฤกษศาสตร์ก็ค้นพบมานะครับในช่วงแรกๆเลยซึ่งตอนนี้เขามองว่าเป็นแบบเป็น rare item เลยล่ะนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีเนาะตัวคล้ายๆอย่างนี้หรือมีชื่อนี้อยู่ไงส่งมาให้ดูเนาะหรือจะแบบขายผมก็ได้นะครับเป็น Philodendron elaphoglossioides นะครับกับอีกตัวนึงนะครับอีกตัวนึงเลย wendlandii นะครับ Philodendron wendlandii เขาบอกว่าจริงๆตัวนี้ตัว Philodendron campii หรือ Lynette เนี่ยมาจากการผสมระหว่าง 2 ตัวนี้ก็คือ Philodendron elaphroglossoides กับ Philodendron ตัวนี้นะครับ wendlandii ซึ่งเขาบอกว่ามาน่าจะมีลักษณะคล้ายๆ 2 ตัวนี้ก็คือตัวหนึ่งตัว wendlandii สังเกตว่าเขาจะมีลักษณะทรงพุ่มที่มีการ กระจายตัวของใบเนาะมีการแตกใบออกเป็นรัศมีของวงกลมนะครับรอบๆทิศทางนะครับอันนี้ในขณะที่เจ้า elaphroglossoides ลักษณะของใบก็จะเป็นใบแบบเรียวๆยาวๆเขามองว่าเอ้ตัวนี้จริงๆน่าจะมาจากการผสม แต่พอหลังๆนะครับก็เขาวิจัยหรือมีการศึกษามากขึ้นเขาดูระบุที่เขาดูจากแหล่งที่ค้นพบเจ้า Philodendron elaphroglossoides กับ Philodendron wendlandii กับเจ้าตัวเนี้ยค้นพบคนละที่กันหมดเลยนะครับซึ่งค่อนข้างจะห่างไกลกันนะครับในอดีตเขามองว่าจริงๆไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลยเขาเลยบอกว่าจริงๆมันคือพืชที่เป็นพืชชนิดใหม่นะครับเป็นพืชชนิดที่มันไม่ได้เป็นลูกผสมอะไรทั้งสิ้นของเจ้า elaphroglossoides กับเจ้า wendlandii นะครับอันนี้คือแชร์ที่มาที่ไปนิดนึงนะครับซึ่งเจ้า Philodendron campii หรือเจ้า Philodendron Lynette นะครับหรือบางคนเรียก Quilted Bird's Nest นะครับซึ่งเขามองว่าลักษณะคล้ายๆรังนกก็จริงนะครับว่าโตใหญ่ตามรูปเลยนะครับทีนี้ผมเอาตัวอย่างพืชมาให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดจากทางโคลัมเบียนะทางเปรูดูจากแผนที่ได้นะครับซึ่งลักษณะใบของเขาค่อนข้างจะเป็นแบบมีความยาวนะครับแล้วก็มีเส้นใบนะเส้นใบ สังเกตดูตรงนี้นะก็จะมีความลึกนะครับมีความ มีมิติ แล้วก็มีความมันวาวอยู่นะครับ แล้วก็สวยงามเนาะแล้วก็จริงๆไม่ได้เลื้อยเร็วมากนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นแบบทรงพุ่มตั้งขึ้นประมาณนี้นะครับนั่นหมายความเขาก็ค่อยๆโตนะครับ ไม่ได้แบบเลื้อยพันเหมือนเจ้าพวกนี้นะดูอันนี้ฟิโลเดนดรอนเนี่ยเลื้อยพันไต่ไปเรื่อยๆนะแต่อันนี้ไม่ได้เขาค่อนข้างจะมีสง่าในอีกรูปแบบหนึ่งของเขานะครับโตเป็นแบบเป็นทรงพุ่มของเขาไปนะครับ เจ้า Philodendron campii ซึ่งเจ้า Philodendron ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เขาโตตามป่าก็จริงอยู่แหละ แต่ว่าเวลาวิธีการเลี้ยงในบ้านเราก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาชอบนะครับ บ้านเราผมว่าเลี้ยงได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้า Philodendron campii ตัวนี้ต้องบอกว่าเขามีความคล้ายอีกพืชตัวหนึ่งเนาะก็คือตัวนี้นะครับเอ๊ะผมเอารูปมาให้ดู <laughs> ลืมนะครับ นี่คุณสังเกตดูอันนี้ใหญ่แล้วฟอร์มใหญ่แล้ว คุณไหมครับ ผมเคยทำคลิปตัวนี้อยู่ นี่ครับ นี่สังเกตดูดีนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Philodendron นะครับ ดูดีๆ ตัวนี้ก็คือ Rhaphidophora จำได้ไหมครับ ตัวนี้ก็คือ Rhaphidophora angustata คุณไหมครับ มีคลิปก่อนหน้านี้คุณไปย้อนดูได้นะครับ Rhaphidophora angustata ในขณะที่ตัวนี้ก็คือ Philodendron campii นะครับ ก็คือคนละ สกุลนะครับ คนละชนิดกันเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนบอกเอ๊ะมันก็ต่างกันยังไง เมื่อกี้ผมพูดถึงการจัดเรียงตัวของใบนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบแนวรัศมีเป็นวงกลมนะครับ แตกใบก็คือแตกไปในแนวรัศมีเนาะเป็นวงกลมไปเรื่อยๆเป็นพุ่มๆ บางคนบอกคล้ายทรงดอกกุหลาบอันนี้นะครับ แต่ในขณะที่เจ้า Rhaphidophora angustata จะมีการแตกใบซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ มีการแตกใบทางด้านข้างนั่นเองเนาะ แตกใบซ้ายขวาซ้ายขวา ก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้คุณลองสังเกตดูดีๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เจ้า Rhaphidophora เนี่ยจะมีเขาเรียกเป็น petiolar sheath เนาะจะมีกาบใบอยู่ตรงก้านใบก็จะมีเป็นกาบเป็นเหมือนเป็นแผ่นๆอะไรยื่นออกมานะตามแนวก้านใบคุณสังเกตดูดีๆในขณะที่เจ้า Philodendron campii เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยจะ ไม่มี petiolar sheath นะว่าเป็นก้านใบกลมๆของเขานี่แหละนะครับก็จะสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งเนาะก็ลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดใครมีก็ลองผมว่าน่าจะมีเพื่อนๆแหละที่มีต้นใหญ่อยู่นะครับแต่ผมยังมีต้นเล็กนะครับที่มีจากรูปได้ผมว่าก็สวยนะสวยดีใบค่อนข้างจะลึกชัดนะครับมากกว่าเจ้า Rhaphidophora angustata ด้วยซ้ำไปแล้วก็การเติบโตเป็นทรงพุ่มมองจากด้านบนลงมาก็เหมือนรังนกเนาะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเจ้า Bird's Nest นะครับตัวนี้เนาะทีนี้มาถึงการเลี้ยงดูเลยละกันเนาะการเลี้ยงดูของเจ้า Philodendron campii ตัวนี้วิธีการเลี้ยงดูก็คือ เขาชอบดินนะชอบวัสดุปลูกที่มีความโล่งความโปร่งนะคุณอาจจะใช้แบบพวกเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะครับแล้วก็มะพร้าวสับผสมกัน1ต่อ1ต่อ1ก็ได้คุณเลี้ยงนอกบ้านจริงๆจริงๆหลายท่านบอกว่าสามารถใช้เป็นพวกดินใบก้ามปูก็ได้นะครับเพราะว่าเขาอยู่ตามป่าตามอะไรเขาไม่ได้มีมะพร้าวสับไม่ได้มีเพอร์ไลท์อะไรอยู่แล้วเขาอยู่กับตามธรรมชาติมีซากพืชซากสัตว์ทับถมกันแต่ว่าเน้นหนักๆก็คือเน้นให้เขาโล่งเขาโปร่งแล้วกันตามธรรมชาติของพวกฟิโลเดนดรอนนะครับอันที่2ก็คือ น้ำนะครับตัวนี้ไม่ได้ชอบน้ำเยอะนะครับดังนั้นไม่ต้องรดน้ำบ่อยขนาดนั้นนะสัก3วันครั้งเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับถ้าเลี้ยงในบ้านก็เว้นระยะห่างออกไปนิดนึงเนาะบางคนก็ชอบจริงๆกับการรดน้ำเว้นออกไปนิดนึงเนาะประมาณสักอาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วนะครับเพราะวัสดุปลูกผมเชื่อว่าคุณใช้มะพร้าวสับผสมอยู่แล้วเขาก็สามารถที่จะอุ้มน้ำได้ในระดับหนึ่งที่ไม่ต้องรดทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ชอบแสงแดดโดยตรงเนาะก็วางเป็น indirect sunlight ละกันเนาะอยู่ภายในโรงเรือนอยู่ใต้ร่มไม้นะครับนี้แล้วก็ปุ๋ยเป็น Osmocote เนาะปุ๋ยละลายช้าให้เป็น3เดือนครั้งละกันแล้วก็มีเวลาก็พยายามที่จะเอาฟอกกี้นะพรมใบนิดนึงเพราะว่าพอใบเส้นใบเขาเป็นร่องลึกลงไปเนี่ยฝุ่นก็จะไปเกาะเนาะฝุ่นจะไปเกาะก็เอาน้ำชะล้างนิดนึงเพราะว่าฝุ่นที่เกาะหนาๆมากขึ้นมันก็ทำให้น้องเขาเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ยากขึ้นนะนี่ก็ฝากไว้นะครับส่วนการขยายพันธุ์ก็ เหมือนฟิโลเดนดรอนตัวอื่นเนาะพอเขายืดยาวขึ้นคุณก็ตัดนะครับตัดแล้วก็เอาตัวเจ้าข้อของเขาเอาไปชำนะครับก็อยู่ได้นะครับนี้ก็ลองเลี้ยงกันดูนะครับก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะวางตำแหน่งไหนก็วางไว้ในที่ที่โปร่งๆลมโกรกบ้างนะไม่อบอ้าวมากเกินไปนะครับความชื้นสัมผัสก็ไม่ได้ต้องการสูงขนาดนั้นเนาะใบไม่ไหม้ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับอยู่ภายในบ้านเราเนี่ยเลี้ยงดูได้เลยแต่ว่าไม่ได้เอาไว้ในบ้านที่อบอ้าวขนาดนั้นแล้วก็เอาไว้ในนอกบ้านหรือภายใต้ชายคาบ้านนิดนึงเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับก็ลองไปเลี้ยงดูนะครับกับเจ้า Philodendron campii หรือ Philodendron campii นะครับนี่ก็ลาไปก่อนเนาะก็ยังไงก็ฝากด้วยเนาะก็ภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ยังไงก็เป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้นะครับผู้ที่สนใจด้านพืชนะครับก็ลองส่งลูกส่งหลานหรือส่งข้อมูลไปให้คนที่สนใจได้ยังไงก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้คนที่สนใจด้านพืชลองเข้ามาดูแล้วก็ตัดสินใจในการศึกษาต่อนะครับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะกับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ Philodendron campii กับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ขอบคุณคณาจารย์แล้วก็แหล่งข้อมูลดีๆนะครับว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ